ยุคจีนโบราณถ้าสายตาสั้นต้องทำยังไง วันนี้ไปอ่านเจอเรื่องหนึ่งนะครับ พูดถึงเกี่ยวกับสายตาสั้นของคนจีนยุคโบราณ ในนั้นก็มีบันทึกไว้เรื่องตลกตลกของคนจีนยุคโบราณเกี่ยวกับสายตาสั้นนะครับ ก็คือมีคนหนึ่งเดินอยู่ข้างถนนนะครับ แล้วก็เห็นมีคนแบกอะไรสักอย่างเดินมา เนื่องจากว่าเขาสายตาสั้นแล้วก็ได้กลิ่นเหม็นนะครับผม คนเดินเข้าไปถามว่าอันนี้ขายกะปิหรือเปล่า ซึ่งทางคนแปลกก็ไม่ได้สนใจ แล้วก็รู้สึกว่าคนนี้เป็นคนบ้าอะไรเนี่ย ก็เลยเดินต่อไปนะครับ พอเห็นตั้งนั้นคนนั้นก็รู้สึกโกรธขึ้นมาทันที แล้วก็บอกว่าจะซื้อ แล้วก็เอามือไปคว้าสิ่งที่อยู่ในโถนะครับ มาดมที่ปาก แล้วก็บอกว่าเออมันก็มีกลิ่นแรงดี ซึ่งสิ่งที่คนนั้นแบกนั้นไม่ใช่อย่างอื่นเลย ก็คืออุจจาระนั่นเอง เพราะว่าคนจีนสมัยก่อนเขาต้องแบกอุจจาระไปทิ้งเนาะไม่เหมือนโถส้วมในสมัยนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าตลกๆเกี่ยวกับคนสายตาสั้นในยุคจีนโบราณ ทีนี้แล้วสายตาสั้นเราทำยังไงล่ะ คนจีนยุคโบราณจริงๆเขาก็จะใช้แว่นขยาย หรือว่าแว่นสายตาก็มีนะครับ แต่ว่ามันก็จะต่างจากสมัยนี้หน่อยนึง แว่นขยายเนี่ยเห็นมีตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นแล้วนะครับ ก็จะเจอสิ่งของที่เป็นลักษณะแว่นขยายในสุสานของคนราชวงศ์ฮั่นนะครับผม แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้กันอย่างแพร่หลายจนกระทั่งราชวงศ์ซ่งนะครับ ก็เริ่มมีคนใช้แว่นขยายในการส่องตัวหนังสือเพื่ออ่านหนังสือนะครับ เหตุผลหนึ่งก็อาจจะเพราะว่าในสมัยราชวงศ์ซ่งเนี่ยเขาจะเน้นที่คนอ่านหนังสือให้เป็นขุนนางเยอะใช่ไหมครับ ดังนั้นคนที่สายตาสั้นก็เยอะขึ้น คล้ายๆกับสมัยนี้ที่คนจีนหลายๆคนสายตาสั้น เพราะว่าเขาต้องอ่านหนังสือเยอะเพื่อแข่งขันการสอบนะครับผม แล้วก็พอมาในสมัยราชวงศ์ชิงเนี่ยก็จะมีมิชชันนารีที่เข้ามาในประเทศจีนทำธุรกิจเอ่ยอะไรเอ่ยเผยแพร่ศาสนาเอ่ยก็ได้เอาแว่นสายตาเนี่ยเข้ามาในประเทศจีนเช่นกันนะครับผม คนที่มีแว่นสายตาร้อยกว่าคู่เนี่ยรู้ไหมคือใคร คนนั้นก็คือฮ่องเต้หยงเจิ้งของราชวงศ์ชิงนะครับ เขาจะเป็นคนที่ชอบแว่นสายตามาก เขาก็มีเก็บสะสมไว้หนึ่งร้อยกว่าคู่เลยนะครับ พอมาดูในชาวบ้านนะครับผม เขาก็มีร้านทำแว่นเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่มีการวัดค่าสายตานะครับ วิธีการทำของเขาก็คือเหลาคริสตัลนะครับ ให้มันเป็นโค้งหลายๆแบบนะครับ แล้วก็ให้คนมาลองกันเองนะครับ ว่าคนไหนใส่อะไรเราใส่ เราสามารถอ่านหนังสือได้ก็ซื้อคู่นั้นไป จะไม่ customize เหมือนสมัยนี้ อันนี้ก็คือแว่นสายตาแล้วก็วิธีการจัดการกับสายตาสั้นของคนจีนยุคโบราณนะครับ